ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ เอ่อ ทุกคนน่าจะประมาณ เก้าโมงเก้าโมงสิบเจ็ดนาที ตอนนี้คือเรามุ่งหน้าพัทยานะคะ เราจะไปที่คาเฟ่ก่อนเลย vlog หนึ่งวันของเราเนี่ยนะคะ จะไปดูแล้วกันว่าที่ไหนอะไรยังไงทุกคนค่ะฝากติดตามด้วยนะโอ้ตอนนี้เรานะคะ พาน้องมามินนี่มาที่ร้านป้าบุญคาเฟ่ค่ะ ว้าวมินนี่นี่คืออะไร ไดโนเสาร์มินนี่กลัวไหม ไม่กลัว
ไอ้ตัวมันแค่มีเซ็นเซอร์เฉย
อ๋อ มีเซนเฉยโอเคนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นคาเฟ่นะคะ ที่เขาเรียกว่ามีทั้งสวนสัตว์
แม่คะมัน
มีทั้งปลาคาร์ฟมินนี่ขึ้นไปดูปลาคาร์ฟสิ ที่นี่มีปลาคาร์ฟสวย
แม่คะมันจะกัดหนู
ไม่กัดไม่กัดเพราะว่าแบบว่าไม่ใช่ของจริงจะกัดได้ยังไง
เอาแล้วทำไมในการ์ตูนทำไมมันกัดอ่ะ
ในการ์ตูนก็เป็นการ์ตูนอ่ะ นี่
โอ้ฟ้าฟ้าอยาก
โอ้ปลาคาร์ฟแต่ว่าเขายังไม่ได้ให้ตรงนี้ลูกเขาไปให้ตรงนู้น ให้ตรงที่เรานั่งซุ้ม
อ๋อ มันจะเข้าสะพานไปถึงน้ำซุป
ใช่ ใช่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 นี่อู้ย
อย่างใหญ่เลย
อ่า ให้น้องมินนี่ไป เดินไป อันนี้ก็คือเป็นอะไรอ่ะ ไม่เห็นเจอมีสัตว์อะไร อ๋อ นั่นไง นู่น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 อะไรอ่ะ
ดูรับ
อันนี้มีจุดรับบัตรคิวด้วย ไม่รู้ว่าคิวอาจจะให้อาหารสัตว์อะไรต่างๆไหม
อาหารเหรอ
เออ เดินไปลูกเดินไป เราต้องมีบัตรคิวก่อน นี่ เรามาถึงแล้วก็มีอุ้ยที่นี่ ที่นี่ต้องบอกเลยว่ามีแบบพวกแบบเออสัตว์อะไรเยอะแยะมากมายเลยทุกคน อันนี้อะไรอ่ะ นี่โอ้ยดูดิ
เอาล่างไปนั่งข้างล่างเนี่ย
นี่ค่ะ
ได้เลย
นี่นี่ตรงนี้คือ
แล้วก็
จุดรับบัตรคิว เขาจะมีแบบ อะไรเนี่ย
แล้วค่ะมีมา
ใช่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 ป้าเดี๋ยวแม่พาเดี๋ยวค่อยมาให้อาหาร นะคะ แล้วก็มีจุดรับบัตรคิวตรงนี้นะคะ นี่อ่ะน้องมินนี่เดินไป
ไม่ให้หมากัด
เดินไปเดี๋ยวต้องให้อาหารปลาต้องออกมาตรงนี้ต้องให้อาหารอะไรตัวอยู่ตรงนี้ไป
เฮ้ยหนูเอ้ยไดโนเสาร์
นี่แบบมีเป็นไก่ด้วย
ไดโนเสาร์ก็มีจ้า
ใช่ใช่ เข้าเราไปหาที่นั่งก่อนดิ
ไม่ถ้าจะหาที่นั่งก็ต้องซื้อบัตรจากพี่เขา
อ๋อเขาบอกเหรอ ต้องนั่งดิต้องนั่ง อุ้ยมินี่ไดโนเสาร์นะกลัวเปล่ามินี่มาตรงนี้สิ ว้าว ไม่น่ากลัวเหรอ
มันเป็นแค่เซ็นเซอร์เฉยๆทำให้
มันแค่เฉยๆตรงนี้คือแบบ ที่ที่แบบปลาก็สวยมาก เดี๋ยวเราต้องออกมาถ่ายรูปอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ตอนนี้เรามาถึงคาเฟ่แรกแล้วค่ะทุกคนค่ะคาเฟ่ป้าบุญนะคะ เอาจริงเพิ่งเคยมาครั้งแรกเลยนะ มาพัทยาบ่อยแต่ว่าเพิ่งเคยมาคาเฟ่ป้าบุญคนน้องมินี่น้องมินี่อยากทานอะไร
ไก่
อยากทานไก่แล้วก็วันนี้น้องมินี่จะให้อาหารปลา
ไก่เลย
ที่แบบใหญ่มากทุกคนค่ะแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนไป ดูแบบนี้เดี๋ยวมีมีเดี๋ยวแม่สั่งให้เดี๋ยวพาไปดูนะคะว่ามีสัตว์อะไรยังไงบ้างแต่ว่าทุกคนแล้วก็ไปตัดให้ดู นี่คือโซนบรรยากาศที่เป็นนั่งซุ้มของแบบว่า
แล้วตรงนี้ก็มีหาดด้วยค่ะให้หนูพูดด้วยดิ
เอ่อคาเฟ่ป้าบุญนะคะ ใช่ นี่ไง
แม่ค่ะให้หนู
อันนี้หนูเดินไปตรงนั้น เดี๋ยวเราวันนี้เราจะให้น้องมินนี่ทางจะไปเข้าห้องน้ำก็คือก็สวยเหมือนกัน
อันนี้คือ มีหาดด้วยค่ะแต่ว่าไม่เห็นหาดเพราะว่าหาดอยู่ตรงนั้น
มีเป็ดหรือเปล่าลูกไม่น่าจะใช่ห่านนะไม่ว่า
หนูเห็นหาดสีขาว
ไม่เห็นห่านสีขาวด้วยเหรอ โอเคโอเคไปไปเข้าห้องน้ำกันไป
นี่ไงหาดสีขาว
ไหน เป็ด <laughs> ไม่ใช่ห่าน
เอาแล้วทำไมมันทำไมมันเหมือนหาด
<laughs> ถ้าเป็นห่านต้องตัวใหญ่ๆลูก
เอาลืมไป
อ่ะเดินไปเข้าห้องน้ำ
โอ้ยไม่เชื่อ
เดินไปเดินไปเดินไป
แสงตา
เดี๋ยวแม่จะแบบมาพามาถ่ายรูปอะไรด้วย นี่เลยทางไปห้องน้ำทางไปห้องน้ำนี่คือแบบยังมีบรรยากาศนะคะ ดีๆ ให้เราได้มาถ่ายภาพแบบนี้ สวยๆอย่างนี้เลยอ่ะทุกคนขาดีจังเลย มินนี่แบบนี้ชอบไหม ชอบไหมคะแบบนี้ ชอบมากค่ะ ไปค่ะ เขาก็จะมีแบบโอ้โหมีนกมีอะไรแล้วพื้นที่แบบเขากว้างมากทุกคนค่ะ ดีมากเลย สะอาดสะอ้านด้วยดูดิ มินนี่พี่เป็ดขึ้นมาหาน้องมินนี่เหรอ พี่เป็ดเดี๋ยวได้กินขนมเดี๋ยวได้กินอาหารนะ เดี๋ยวมาค่ะ เดี๋ยวมานะ โอ้โห อันนี้คือ ทั้งปลาทั้งอะไรนี่คือ มารวมน้องมินนี่เลยใช่ไหมลูก อุ้ย ดูดิ เขาแบบ นี่ ดู ทุกคน ดูดิดูดิดูดิ ปลาแบบ
แล้วก็ปลาสีฟ้าไม่ได้จับ
เยอะมาก คนขาเหมือนแบบปลามารวมที่น้องมินนี่ทั้งปลาทั้งเป็ดทั้งอะไร คือแบบเป็นกิจกรรมที่ต้องบอกเลยนะว่า ใครมาเป็นครอบครัว คือที่เนี่ยตอบโจทย์มากป้าบุญคาเฟ่นะคะ ตรงบางละมุงพัทยา เชียเพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะ แต่เห็นเขาแบบรีวิวกันเยอะมากๆเลยวันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสพาลูกมานะคะ ทุกคนค่ะได้ มีทั้งอาหารเครื่องดื่ม แล้วก็ในเรื่องของพวกแบบว่า
เป็ดไม่ได้กินเลยอ่ะ
การให้อาหารสัตว์ต่างๆเออให้ตรงนี้ลงให้ตรงนี้เออให้ตรงนี้ให้ตรงนี้
ให้หาตรงนี้ ให้ตรงนี้ให้เป็ดด้วย
ใช่ใช่ใช่อ่ะใช่ไหม นั่งตรงนั้นแหละนั่งตรงนั้นแหละอ่ะแล้วโยนออกไป นี่
โอ้ยมันรอกินแล้วเหรอ
นี่นี่ ว้าว ดูสิ ดูสิ
โอ้โหได้กินแล้ว
เทไปเลยลูกเทไปเลย โอ้ ดีมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวหัวทิ่มค่อย
ก็เอ๊ะ
อ่ะไม่เป็นไรลูกปล่อยมันปล่อยไปปล่อยมันปล่อยมัน หนูเทไปเลยค่ะเทไปเลยค่ะ ที่หกไปไม่เป็นไรค่ะเทไปเลยลูกเออเดี๋ยวมีปลาตัวอื่นเข้ามาใช่ใช่ใช่ ว้าวเยอะมากจริงทุกคน อาหารที่นี่นะคะก็จะมีตั้งแต่แบบว่าทั้งพวกอาหารเช้านะคะแล้วก็เป็นเมนูต่างๆเลยทุกคนค่ะซึ่งบอกได้เลยว่า คือเราจะทานอะไร
เราอยากกินแล้ว
ก็สามารถทานได้เลย
หนูเทให้
เห็นปะราคาอาหารดีมากเลยนะ ราคากลางๆราคาไม่แรง นี่เห็นยัง ให้ดูอู้ มีหลากหลายเมนูมีหลากหลายอย่าง นี่เลยนะ
มาแล้ว
นะคะแบบนี้ด้วย
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็จะมีเป็นเมนูเครื่องดื่มเมนูแบบที่เราจะเห็นเป็น นี่ด้วยนะคะต่างๆ
หนูลูกพี่วานหน่อย
สวัสดีค่ะเราอยู่ค่ะ
คาเฟ่ที่สองแล
ครั้ง้ที่สองแล้ว
ว เป็นคาเฟ่แบบว่า Fairy Sweet
มาเล่นคัพเค้กทำคัพเค้กไปหมดเลย
ได้เลยเดี๋ยวให้น้องมินนี่ตามไปดูนะคะว่าข้างในมีอะไรกิจกรรมอะไรให้ดูบ้าง
แต่ว่ามีมีเค้กให้หนูทำด้วย
ตามน้องมินนี่ไปเลยค่ะ มินนี่ขาเข้าไปทางนี้ค่ะลูกทางนี้ทางนี้ซ้ายมือ
ทางนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ให้ทางนี้ไม่ทำอะไร
นี่ไงเขาก็บอก entrance เข้าไปเลยค่ะลูก ว้าวเรามาในเมืองขนมหวานทุกคนเข้ามาถึงนะคะเราก็ต้องมาตรงนี้ก่อนเป็นเคาน์เตอร์แบบนี้เลย
ไอติม
เดินเข้ามาจากการที่เราแบบซื้อตั๋วไปแล้วนะคะก็คือว่าเราจะต้องจ่ายค่าตั๋วเข้านะทุกคนเก้าสิบเก้าบาทนะถ้าเราไม่ได้สั่งอาหารแต่ว่าถ้าสั่งอาหารก็จะมีแบบเอ่อเมนูอย่างอื่นอีกมากมายนะคะอันนี้ก็เป็นเหมือนแบบว่าอู้ขนมหวานเป็นเมืองแบบว่าเป็นของหวานอะไรแนวๆนี้นะคะแล้วก็ตอนนี้กำลังจะพาน้องมินนี่มาทำกิจกรรมคัพเค้กทุกคน เข้ามาในนี้นะคะเป็นที่ที่ทำแบบโซนกิจกรรมนะทุกคนแล้วก็เขาจะมีบ่อบอลให้น้องๆเข้ามาเล่นด้วยนะเราก็สามารถที่จะถอดรองเท้าแล้วก็เข้าไปเล่นได้เลยรอตอนทำกิจกรรมนะอ่ะน้องมินนี่เล่นเลยจ้าเข้าไปเล่นเลยค่ะ อู้บอลเยอะแยะเลยเล่นเลย เข้าไปเลยตุ่มนอนลงไปเลยนอนดินอนลงไปเลยตุ่มนอนลงไปเลย
เราเราไปเราเนี่ย
นอนลงไปเลยไม่เป็นไรไม่จม ว้า เล่นอยู่คนเดียวเลยตอนนี้คือเรามาเนี่ยยังไม่มีใครมาเลยทุกคนค่ะนี่คือบรรยากาศนะคะเป็นห้องที่ทำกิจกรรมคัพเค้กนะ อันนี้คือสิ่งที่จะเอามาทำเป็นกิจกรรมคัพเค้กหนูอย่าดึงออกมาค่ะลูกเดี๋ยวให้น้องมินนี่ทำคัพเค้กนะคะว่าทำยังไงแบบไหน
นี่นะคะจะบีบเหรอ
ใช่บีบใส่ลูกนะคะบีบแบบนี้บีบได้ไหมเดี๋ยวแม่จะช่วยบีบแป๊บนึง
บีบไหม
วิธีการบีบนะคะก็แล้วแต่ว่าเราจะบีบแบบไหนเลยนี่ทำเป็นขอบแบบนี้ไหม
ขอบก่อนต่อไปก็เป็นสีฟ้า
อ่าน้องมินนี่บีบเดี๋ยวแม่ช่วยจับบีบ สีฟ้าอ่า
หนูจะทำเป็นสีนี้
สีรุ้งอ่า
เสร็จแล้วก็เอาสีเหลืองต่อเพราะว่าหนูจะเอาทำสีเทาหนูก็ทำสีเพราะว่าหนูหนูจะทำให้มันเป็นเลโก้
ต่อ โอเค เข้าไป
เข้าไป
แล้วก็
หนูจะพ่นนะหนูเลย
แล้วทำให้มันเต็มๆเลย
ทำเสร็จแล้ว ได้แล้ว
เอาอีกเอาอีกเอาอีกเอาใส่อีกให้มันสวยๆแค่นี้เหรออ่ะ
ต่อไปก็ ต่อไปก็โรยอันนี้
โรยเอาใช้ช้อนตักสิคะลูกใช้ช้อนตักโรย
แล้วขอโรยนะ
ไม่เป็นไรใช้ช้อนตักโรยอ่ะแล้วใช้ช้อนตัก
อยากกินแล้วอะ ช้อนตัก
โรยไป อันนี้เป็นกิจกรรมที่เออเราต้องจ่ายเพิ่มนะคะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะทุกคนค่ะก็สำหรับใครที่อยากจะทำแบบว่ากิจกรรมคัพเค้กก็สามารถทำได้เลย อันนี้ด้วยเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งทำอันนี้ก่อนที่เราจะ
พอให้ทำ
อ่าถ่ายรูปด้วยอ่ะ
พอแป๊บนึงก็เราตกแต่งให้สวยก่อน
อันนี้ลงอ่ะอ่ะเยอะไปไม่เป็นไรไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนั้นหล่นไม่เป็นไรอ่ะใส่เข้าไป ก็ให้ลูกๆได้มีกิจกรรมมาเล่นนะคะไม่เป็นไรอันนี้หล่นไม่เป็นไรหรอก
สวย
ถูกไหมอันนี้ก็คือหน้าคัพเค้กที่น้องมินนี่ทำนะคะ
แล้วอีกอันนึงก็เป็นของแม่ ของแม่ต้องทำด้วย
หนูทำสิหนูทำสิแม่ให้หนูทำทำเลยเดี๋ยวเดี๋ยวหันมาทางนี้หันมา กดนี่นี่หนูบีบแรงๆหนูบีบแรงๆเออทำเลยแม่จะถ่ายรูปให้
หนูหนูจะกดหนูบีบแรง
เอาออกมาไว้ตรงนี้ก่อน นี่ก็คือคัพเค้กที่น้องมินนี่ได้ทำนะคะ
ๆนี่คือคาเฟ่กับเป็นฟรายของ
ช่วงนี้นะคะอันนี้เป็นคืออาหารที่เราสั่งเข้ามาให้น้องมินนี่นะคะเป็นนักเก็ตแล้วก็เฟรนช์ฟรายนะคะทานอันนี้กันแล้วก็อย่าลืมดื่มน้ำกันเยอะๆนะทุกคนค่ะเพราะว่าอากาศร้อนแล้วก็กระหายน้ำกันได้นะคะ อันนี้ก็คือ สั่งมาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทได้สองตะกร้าแทนค่าเข้าหนึ่งคนนะคะ เวลาที่เราเข้ามาข้างในนะคะโซนนี้เขาก็จะมีเป็นโซนแบบม้าหมุนนะคะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้เราเล่นได้จริงไหมทุกคนค่ะแล้วก็จะมีโต๊ะนั่งบริเวณข้างนอกนะคะแล้วเขาก็จะมีเป็นโซนทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในที่เป็นแอร์อย่างที่เมื่อกี้พาไปดูนะคะที่มีตรงบ่อบอลนะแล้วก็นี่คือบริเวณที่เราสามารถถ่ายรูปกับการแบบทำคอนเทนต์อะไรสวยๆหวานๆได้เลยนะนี่ก็คือเขาก็ค่อนข้างจัดพื้นที่ได้ใหญ่พอสมควรเลยนะแต่ว่าอย่าลืมนะทุกคนค่ะมาถึงที่นี่ก็จะมีค่าเข้านะเก้าสิบเก้าบาทนะคะต่อคนนะไม่สามารถแลกเป็นอย่างอื่นได้นะคะเนาะ ก็นี่เลย นี่คือเมืองขนมหวานของแท้ทรูทุกคนค่ะผ่านประตูเข้ามานะเราก็จะเจอกับแบบโซนขนมหวานต่างๆเลยนะบอกเลยว่าตอนนี้คือแดดร้อนแรงมากๆนะใครแบบว่าอยากมาถ่ายรูปก็คิดว่า มาถ่ายช่วงประมาณเย็นๆหรือช่วงเช้าๆเนี่ยจะสวยกว่านะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เวลาแดดลงแล้วเวลานั้นเดี๋ยวมองว่าเวลาถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวแสงมันจะไม่สวยนะ นี่ให้ดูบริเวณรอบๆทั้งหมดเลยว่าเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลยตอนนี้นะคะแม่เก๋ก็ออกมาถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้นะ เพราะว่าน้องมินนี่กำลังนั่งทานในส่วนของพวกเฟรนช์ฟรายแล้วก็นักเก็ตที่ตัวเองสั่งมานะคะ แบบนี้เลย โซนด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนถ่ายรูปอีกที่หนึ่งนะคะ ที่แบบเรามีให้ถ่ายนะคะ แล้วก็ช่วงมาตรงนี้เมื่อกี้เก๋ก็เพิ่งถ่ายตรงนี้ไปที่เป็นจุดที่แบบเหมือนเราเป็นนางพญาผีเสื้อนะ นี่เลย อันนี้เป็นโซนข้างนอกแบบนี้นะคะว้าว น้องมินนี่เขานั่งเล่นม้าหมุนแล้ว กิจกรรมม้าหมุนนะคะ ตรงนี้คือจ่ายที่สามสิบบาทต่อคนนะคะ เล่นกี่คนก็จ่ายไปเท่านั้น สามารถสแกนได้เงินสดได้ เย้
โอเคส่วนเอง
ตอนนี้เรามาอยู่ที่คาเฟ่ลาล่าเลคนะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ลาล่าเลคค่ะ เข้ามาเราก็ต้องมาเลือกโซนที่นั่งก่อนนะคะ นี่เข้ามาเจอตรงนี้ก่อนนะคะ ให้มาเลือก
ป้าป้าป้า
ลูกสาวขาเจ็บนะคะ นี่ เจอแบบนี้
มองไป
นี่คือวิวทางเข้าตรงโซน A
ไปเดินไปเดี๋ยวป้าจะถ่ายให้หนูถ่ายวิดีโอให้หนู
โซน A คือเป็นแบบนี้เลย
อือหือร้านอาหารสวยมากเลยค่ะ
อ่ะ นี่นะคะ เข้ามานะคะ ก็มีพื้นที่ใหญ่มากมายเลยให้เรานะคะ เข้ามาก็เป็นพื้นที่สีเขียวแบบนี้ นี่ดูบรรยากาศไปก่อนทุกคน มีโซนรังนกอะไรด้วย เป็นลูกนกค่ะ ฉันอยากอยู่ในซุ้มค่ะ ฉันอยากอยู่ในในซุ้มเป็นลูกนก คือพอดีตรงนี้จะมีโซนที่เป็นแบบว่ารังนกนะคะ อยากมี feel แบบเป็นแบบลูกนกอะค่ะ อยากอยู่บนบนวิวอะบนนั้นน่ะ ได้ไหม ขึ้นไปข้างบนเลยค่ะ
เดี๋ยวเขาดูก่อนว่ามันมีโซนไหนบ้าง
โซนเป็นน่าจะเปิดใหม่ได้ประมาณ ไม่แน่ใจว่าถึงเดือน
ค่อยๆเดินจับราวจับราว
อันนี้เราเลือกเป็นโซนรังนก
<laughs> โอเคจับราวบันไดโอเค
นะคะเพราะว่าเราอยากเป็นลูกนก
โอเคค่อยๆเดิน
เราก็เลยขึ้นมานะคะ ทุกคน
ไปตรงโน้นไปโซนโน้น
เป็นโซนนู้นโซนนู้นโซนนู้นจะเย็นๆหน่อยอืม
ไปกับพี่เขา ขอบคุณค่ะ
นี่เลย เพราะว่าขึ้นมาตรงเนี้ย เราสามารถมองเห็นแบบวิวสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ เห็นไหม คืออาหารที่นี่นะคะ ก็จะมีเป็นพวกแบบทั้งเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็มีทั้งอาหารอีสาน แล้วก็ในส่วนของอาหารที่เป็นแบบเอ่อพวกผัดผักอะไรทั่วไปนะทุกคน
เล่น
คือ
เล่น
เมนูเขาอาจจะยังไม่ได้เยอะมากนะคะเพราะว่าเพิ่งเปิดมาได้ไม่นานนะ
เดี๋ยวค่อยพาไปเล่นชิงช้านะเข้าใจไหม ไม่ต้องงองแงนะเข้าใจไหมคะ
นี่ค่ะ เราก็จะมีเป็นอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออเอามือมา
ราคาก็ประมาณร้อยกว่าบาทขึ้นไปเลย
เอ่อขออนุญาตทางโน้นได้เลยนะครับมีตำถาด
จ้ะ
พริกห้าเม็ด
ค่ะ
แล้วก็หมูมะนาว
ค่ะ
ต้มยำกุ้ง
ค่ะ ทุกคนค่ะ
ปลาพงทอดน้ำปลาหนึ่ง
มีเมนูประมาณนี้ ค่ะ
น้ำ
ตอนนี้นะคะมีเด็กแบบว่า <laughs> นอนรออยู่หนึ่งคนนะครับ เนื่องจากว่ากินอะไรเยอะนะคะ ทั้งแบบว่าเฟรนช์ฟรายทั้งนักเก็ตทั้งคัพเค้กของตัวเองที่ไปทำมา แล้วก็มีไก่นะคะอ๋อยังไม่ได้กินคัพเค้กอ๋อลืมไปค่ะคุณแม่ทานนะคะ
หนูยังไม่ได้กินเลยนะ
แล้วนอนรอนะคะ เพราะว่าเป็นลูกนกนะคะ คือขึ้นมารังนกก็เลยเป็นลูกนก นี่คือมื้ออาหารที่เราสั่งนะคะ มีปลากระพงทอดน้ำปลา เป็น ตำถาด แล้วก็เป็นหมูมะนาว แล้วก็นี้เลยค่ะต้มยำกุ้งใหญ่ๆแบบนี้เลย ช่วงนี้นะคะเป็นโปรโมชั่นสำหรับใครที่ซื้อ อาหารนะคะครบ พันห้าร้อย บาทก็จะได้เป็น
ไอ
ฟรีแบบนี้เลยไอศครีมรสกล้วยใช่ไหมลูกมีกล้วยด้วยข้างใน
เดี๋ยวที่ว่าเราเรียนดูไว้ด้วย
น้องมินอืมแบบนี้สวยงามแบบนี้นะคะ ตอนนี้ทานข้าวเสร็จแล้วจะพาน้องมินนี่นะคะ มาดูบรรยากาศรอบๆแล้วก็จะขึ้นโซน Kids Club มันนี่มินนี่ทำมาทางนี้ก่อนลูก ทางนี้ก่อน ให้ดูรอบๆก่อนว่าที่นี่รอบๆมีอะไร น้องมินนี่เขาเจ็บขานะคะเขาเดินแบบ เหมือนสภาพยังไงก็ไม่รู้
แม่ค่ะแม่ค่ะไปกิจกรรมเถอะ
ขา อันนี้ไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็นโซนเข้าเป็นคาเฟ่ข้างในค่ะโซนนี้คือโซนคาเฟ่ข้างในครับกิจกรรมอยู่ด้านหลังไปเดี๋ยวพาไปไปเดินตรงนี้ก่อนดูให้พี่เขาดูก่อนว่าตรงนี้มีอะไรบ้างบอกทุกคนว่ามีอะไรยังไงบ้างเดินไปก่อน
กิจกรรมอ่ะ กิจกรรม ตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็มี ก็ไม่รู้ไม่รู้จักอะไร
อืม ตรงนี้นะคะ
มีอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อ่า เป็นแบบนี้นะคะ อ่ามินนี่ยืนรอก่อนก็ได้ เพราะว่าน้องมินนี่เจ็บขานะคะ แม่ก็เลยไม่อยากให้น้องเดิน บ่อยมาก ซึ่งซึ่งบริเวณนี้ก็จะเป็นโซนแบบว่านั่งรอบๆนะคะ เป็นโซน A แล้วก็โซน B แม่เนี่ยอยู่โซน A นะทุกคน ซึ่งแต่ฝั่งนี้เรียกว่าโซน B แม่อยู่โซนฝั่งนู้น ฝั่งนู้น ฝั่งที่มี เอ่อ รังนก นะคะ แล้วก็เขาก็ เนี่ยแหละ อันนี้คือบริเวณโซนข้างล่างเดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนที่บริเวณที่เป็น Kids Club นะคะ นี่เลย นี่แล้วก็อันนี้เขาตกแต่งสวยงามแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะพาน้องมินนี่นะคะ ไป ตรงโซน Kids Club อืม Kids Club เดินตรงไปเลยลูก เดินตรงไปเลยค่ะ ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นโซนแบบว่ารังนกเช่นกันนะคะลมเย็นอยู่นะทุกคนขา ต้องบอกว่าที่นี่คือเขาเลือกแบบว่า location ได้ดีมากนะ เพราะว่า คือไม่ร้อนนะคะ ไม่ร้อนถึงแบบแดดแรงเปรี้ยงอย่างเงี้ย
นี่ไงกิจกรรม
นะคะ ใช่ใช่ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆแล้วก็ออกมาข้างนอกตรงนี้ตรงโซนที่เป็นอ่าบริเวณ มินี่รอมิมิก่อนแป๊บนึงลูกอืม บริเวณที่มาเข้าห้องน้ำนะคะ ก็จะมีเป็นโซนของเล่นอ่ะมินี่มาดูดิมาสไลเดอร์ให้พี่ๆดูก่อนสินะคะ มีโซนของเล่นนะคะ รู้แล้วค่ะลูก นี่นะคะ เป็นสไลเดอร์ แล้วก็มีชิงช้า มีโยกๆแบบนี้ แล้วก็มีให้เราถ่ายรูปแบบนี้ แล้วก็มีเป็ดตัวใหญ่ แล้วก็มีแบบนี้ โอเค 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 ถึงแล้ว โซนนี้ทุกคนขาถึงแล้วนะ โซนที่เป็นโซนตรง Kids Club นะคะ เป็นโซนที่ขึ้นไปเล่นในส่วนของกิจกรรมต่างๆนะคะ แล้วก็ต้องเดินขึ้นบันไดไปแบบนี้นะคะ นี่เลย เขาบอกอยู่นะคะ ว่า art อะไร ครับแล้วก็ and kids นะคะ ประมาณนั้น อ่ะเดินขึ้นไปค่ะลูก แล้วแล้วเราก็มาถึงโซนนี้เลยลาลาโซนลาลา ลาลาโซนอ่ะเข้าไปลาลาโซนเข้าไปนะคะ ในนี้เขาก็จะมีเป็นโซนของเล่น แบบนี้ อืม อะไรลูกอะไรอะไร โอเค ไปนั่ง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  แล้วก็จะมีเป็น ของให้เล่นนะคะเป็นกิจกรรมแบบพวกของจิ๋วอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ นะนี่แบบนี้ ไปนั่งนี่
หน้าไหนอะ
นี่เห็นไหมเขาก็จะมีไอ้ตัวที่ว่า
แล้วหนูจะระบายตรงไหน
กระดิ่งมี
หนูตามใจชอบ
พวกระบายสีแบบนี้ระบายสีปูน
ระบายสีอันนี้อันนี้หนูขอทำแบบนี้ได้ไหม
ด้วย หนูอยากระบายสีเหรอ ตอนนี้น้องมินนี่นะคะ มาทำกิจกรรมที่ตรง Kids Club ซึ่งตรงบริเวณ Kids Club นี้นะคะเขาก็จะมีตรงให้เราเล่นฟรี แล้วก็บริเวณที่เป็นเลือกระบายสีก็คือตรงนี้จะเสียปูนปั้นอยู่แปดสิบเก้าบาทแล้วแต่ว่าเราจะเลือกอะไรนะ นี่เลย ตอนนี้น้องเริ่มระบายสีลงไปแล้วนะคะ น้องเลือกเป็น คล้ายๆว่าเป็นกระถางดอกไม้เหรอลูก นี่นะคะ ตรงนี้เลย เดี๋ยวรอดูนะคะ ว่าน้องมินนี่ทำเสร็จแล้ว น้องมินนี่จะออกมาหน้าตาสวยงามแค่ไหนทุกคนค่ะ ตรงนี้ก็คือเป็นบริเวณโดยรอบนะคะ ที่ เห็นไหมคะ ก็จะสำหรับการ มาอ่า เนี่ยการเล่นอะไรต่างๆ ตรงนี้ก็คือจะเล่นฟรีนะทุกคนค่ะ เข้ามาเล่นได้เลยสำหรับใครที่มีน้องๆมาทานข้าวที่นี่แล้วดูแบบว่าเด็กแบบเออมารบกวนมายุ่งๆอะไรเงี้ยผู้ปกครองสามารถขึ้นพาน้องมาตรงโซนตึกชั้นสองตรงนี้เลย เป็นบริเวณที่แบบ Kids Club แล้วก็ให้เด็กๆเล่นกันได้ แต่ว่าถ้าใครอยากจะแบบว่าให้ ระบายนะคะ สีที่เป็นปูนปั้นก็จ่ายเพิ่มแค่แปดสิบเก้าบาทเท่านั้น แต่ตัวอื่นเนี่ยไม่ต้องจ่ายอะไรแล้วนะทุกคนขาแล้วก็ผู้ปกครองนะคะ ต้องอยู่กับน้องตลอดเวลาด้วยนะ อืม แบบนี้เลยนะคะ นี่บรรยากาศที่เราแบบนั้นเขาตกแต่งสวยงามเห็นไหม ตอนนี้แม่นะคะกำลังจะมาซื้อตั๋วนะคะ ขึ้นไปนั่งรถไฟโมโนเรลนะกับน้องมินนี่ เพราะว่าคุณยายกับในส่วนของเอ่อพี่สาวนะคะ ไม่นั่งนะคะ ก็ ดินเข้ามาซื้อตั๋วทุกคนค่ะ นี่คือบริเวณซื้อตั๋วนะคะ ที่โรงแรมพัทยาปาร์คนะคะ เวลาเราเข้ามาแล้วมาจอดรถนะคะ ตรงโซนบริเวณที่เป็นสีฟ้าๆเดี๋ยวรปภจะบอกเรา แล้วก็เราจะมีกิจกรรมต่างๆเลยนะคะ ให้เนาะ สำหรับใครที่ไม่ได้พักที่นี่ก็มานั่งเป็นรถไฟโมโนเรลก็จะมีเป็นรอบๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาซื้อตั๋วกันนะ อันนี้เป็นกิจกรรมของที่นี่นะคะ ที่แบบว่าสำหรับใครที่ต้องการจะมา แบบว่าจะนั่งรถไฟชมวิวก็ได้จะมาเป็นรถซิ่งก็ได้เป็นแบบมีกิจกรรมหลากหลายกิจกรรมเลยสวนน้ำอะไรก็มีเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมาลองอะไรต่างๆ หลากหลายดูเลยแล้วกันเนาะนะคะ ได้ตั๋วมาแล้วคนละห้าสิบบาทอ่ะทางไหนทุกคน ทางนี้เด็กผู้ใหญ่ราคาเท่ากัน เดี๋ยวเราไปรอว่าเราจะขึ้นรอบไหนโอเค
ตกว่า
เย้ขึ้นแล้ว ที่บนรถไฟโมโนเรลทุกคนค่ะ ตอนนี้ รถไฟกำลังออกแล้ว ดูบรรยากาศกัน ไอ้อะ เอ๊ ไหนบอกความรู้สึกซิเมเน่ บอกความรู้สึกดิรู้สึกยังไง
แฮปปี้อ่ะ แม่กลัวตลก
ไม่กลัวเลยเหรอ
เงียบปะ
โอ้ย ไม่กลัวเลยนะ
ไม่กลัวตอนเราขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวมันจะเลี้ยวนะคะ
แม่ แม่ค่ะแม่
อ่า
พอเราพอเราขึ้นนั่งนี้ใช่ไหมตอนนั้นที่เราจะไปฆ่ายักษ์อ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ คือ <laughs> มันก็แบบเป็นตึ๊ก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 กับทุกคน ก็เป็น feel แบบนั่งรถไฟดูวิวอะไรประมาณเนี้ยนะเดี๋ยวเราไปรอดูช่วงจังหวะที่เขา แบบวิ่งไปทางวิวอะนะว่าจะมีความรู้สึกยังไง ตอนนี้เขาก็เริ่มแบบช้าๆช้าๆก่อนนะ นี่เลยนะคะ นี่ก็เป็นสวนน้ำที่แบบ คือตรงนี้มันเหมือนกับว่า เราอะสามารถมาแบบซื้อตั๋วเข้ามาเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสวนสนุกแบบ
เราต้องพักก่อนไม่ใช่ พักก่อนไม่ใช่หรอแม่
ฮะ
เราต้องพักก่อน
ไม่ใช่ไม่ต้องพักก็มาได้ เหมือนตรงเนี้ย
ไม่อยากไหว้แล้วอ่ะ
เออเดี๋ยวต้องมาครั้งหน้าเนาะโอเคไหมให้หนูแผลหายก่อนไหม เพราะว่าตอนนี้นะคะ น้องมินนี่ก็คือ
แต่ทุกก่อนแม่จะมาแห่หายตอนไหน
เออก็เดี๋ยวหายเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยมา เพราะว่าน้องเพิ่งได้แผลมาเมื่อวาน นี่ทุกคนคือบรรยากาศที่โดยรอบ แล้วก็นี่ส่วนตรงนี้คือบริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณทะเล ทุกคนอันนี้คือโซนที่เป็นทะเล ไหนพระอาทิตย์กำลังแบบ ตก ทุกคนค่ะแล้วเขาก็มาเล่นอันนี้กัน เห็นเล่น หาดทรงหาดทราย
ทะเล
มีความแบบสวยงาม
โอ้ยแม่คะตรงนี้มีทะเลอยู่
ใช่ใช่ใช่แบบ
แม่คะเราเรานั่งรถไฟเสร็จ ขอทรายตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
นะ เดี๋ยวเราจะไปทรายที่อื่นไปดูทรายที่อื่นแล้วนี่ดู ทุกคนดูความสวยงาม มินี่ดูดิสวยปะมินี่ดูดิ สวยปะ
สวยไม่ขอ
สวยเนาะ สวยมาก
ของเด็กอยู่นี่
สวยอ่ะ
โอ้สวยเลยตอนใกล้จะขึ้นแล้ว
มันแบบ เออดูดิทุกคนแล้วคือเป็นอะไรที่แบบเราสามารถ อยากจะเหมือนเป็นแบบสวนสนุกย่อมๆอยากจะเข้ามาเล่นน้ำก็เล่นได้อยากจะเข้ามานั่งรถไฟชมวิวก็มาได้
แม่แม่จะว่ายน้ำ
เออหรือว่าอยากจะมาเป็นแบบเขามีหลายกิจกรรมให้เรามากๆเลยทุกคนค่ะ
ถึงทะเล ถึงทะเลแล้วแม่เอาชูชีพให้หนูแล้วหนูจะว่ายน้ำ
ไม่ได้เขาห้ามว่ายตรงนั้นตัวเองยังตัวเองอ่ะหนูว่ามีแผลอยู่
นะ ไม่ใช่จะว่ายไม่เป็นหรอก
แต่ว่าไม่เป็นคืออะไรอันนี้คือความสวยงามทุกคนค่ะและเดี๋ยวเขาจะวนกลับนะทุกคน ตอนนี้เรามาถึงคาเฟ่สุดท้ายนี่เลยนี่คือทางเข้านะคะทุกคนค่ะแบบนี้เลย ช่วงนี้เป็นช่วงแบบพระอาทิตย์ตกดินแล้วทุกคนค่ะสวยมากมากเลยอ่ะน้องมินนี่เดินลงไปเลยค่ะลูกเดินลงไปเลยค่ะ ว้าวเดี๋ยวให้น้องมินนี่มาเล่นทรายนะคะลงไปเลยลูกไม่ต้องกลัวไปเลยเพราะว่าเปื้อนไม่เป็นไรเปื้อนไม่เป็นไรเปื้อนไม่เป็นไรไปเลย ตอนนี้นะคะน้องมินนี่กำลังเล่นทรายเลยเขาใฝ่ฝันอยากจะเล่นทรายเวลามาทะเลตอนนี้คือแบบบรรยากาศก็ดีมากๆดูสิทุกคนแบบว่าทะเลก็เป็นคลื่นๆอย่างนี้นี่เลยตอนนี้นะคะแถมเรายังได้แบบนี่เลย มา ตรงนี้ นี่เห็นไหม อ่าจะให้น้องเล่นทรายไปก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวแม่ไปถ่ายทำรูปไปถ่ายอะไรก่อนนะ